ต่อยดายศโพสต์สั้นแต่เจ็บหลังฟังตำรวจแถลงก่อนข้อความถูกลบปริศนาจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมามีการแถลงสรุปสำนวนคดีไปแล้วแต่สังคมจับโป๊ะและเกิดข้อสงสัยต่างๆมากมายจากการแถลงครั้งนี้ซึ่งพี่ชายของแตงโมต่อยดายศเดชจบก่อนหน้านี้ก็ได้เคลื่อนไหวตั้งคำถามคาใจหลังฟังคำแถลงของตำรวจล่าสุดพี่ชายแตงโมได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุข้อความสั้นๆว่าแถไปเรื่อยซึ่งชาวเน็ตก็โยงเกี่ยวกับคดีแตงโมแต่ในที่สุดโพสต์นี้ก็ถูกลบออกไปและไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นอีกขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ